สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ ธเนศสิทธิพงศ์นะครับอาจารย์ประจำ efin School นะครับวันนี้อยู่ในหัวข้อ จีนซื้อทองคำและก๊าซนะครับธรรมชาติเหลวเนี่ยครับเพิ่มขึ้นผิดปกติเตรียมรับมือเศรษฐกิจโลกอย่างไร คือมันมีสิ่งที่น่าสนใจนะผมเล่าให้พวกเราฟังอีกรอบหนึ่งจริงๆมันจะอยู่ในภาพนี้แหละเพราะมันเป็นภาพใหญ่ของโลกนะมันจะต้องเกิดขึ้นเรื้อรังนะครับภาพใหญ่ของโลกก็คือโลกเราเนี่ยเข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจถดถอยเพราะว่าเราอยู่ในช่วงขึ้นดอกเบี้ยแล้วเราก็ต้องเอาเงินไปจ่ายดอกเบี้ยนะจากปัญหาเงินเฟ้อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไง demand ความต้องการหรือกำลังซื้อของโลกมันหายไปอยู่แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นในสภาวะนี้ก็คือการกีดกันทางการค้าหรือว่าการแข่งขันทางการค้าเนี่ยมันจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนึกออกไหม แต่ ปัญหาก็คือ ในโลกเราเนี่ยนะครับมันมีปัญหาที่ควบคู่กันก็คือว่าโลกเราเนี่ยอยู่ในสภาวะที่ประเทศขนาดใหญ่เนี่ยมีปริมาณหนี้ค่อนข้างเยอะด้วย นึกออกไหมเพราะฉะนั้นน่ะมันก็ต้องพยายามที่จะ balance หรือว่าหาเงินมาใช้หนี้ด้วยอ่ะเวลาเราขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยภาระของภาครัฐก็เพิ่มขึ้นหมายความว่ารัฐก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ารายได้เขาเติบโตไม่เพียงพอ โอกาสที่เขาจะชำระหนี้ หรือว่าแก้ปัญหาหนี้เนี่ยน่าจะยาก อ่ะอันนี้คือสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้น แล้วเหตุการณ์ที่จีนกำลังทำอยู่2เหตุการณ์เนี่ยมันบอกอะไรเราแล้วเราจะต้องระวังอะไรนะครับมันจะกระทบอย่างไรกับเศรษฐกิจโลกอย่างแรกผมเล่าฟังก่อนจีนเนี่ยปี65นะครับซื้อทองคำเพิ่มขึ้น 64% นะครับจากปีที่แล้วโดยที่สูงสุดในรอบ4ปี เราคงเข้าใจอยู่แล้วว่า แล้วจีนเนี่ยก็ถือครองพันธบัตรสหรัฐนะครับต่ำสุดในรอบ12ปีคือชัดเจนนะว่าฉันขายดอลลาร์แล้วฉันซื้อทองคำสำหรับจีน โดยที่เป้าหมายก็ชัดเจนต้อง คือสหรัฐเนี่ย มีจุดแข็งหรือมีอำนาจ ต่อรองที่เหนือกว่าคนอื่นก็คือเงินสกุล ดอลลาร์เนี่ยถูกเป็นสกุลเงินกลางของโลกนะเป็นสกุลกลางของโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีอำนาจในการก่อหนี้ คราวนี้ ถ้าเกิดว่าจีนจะตีที่จุดแข็งของสหรัฐแล้วตีได้จริงเนี่ยสหรัฐก็จะเสียเปรียบว่าความสามารถในการก่อหนี้เพื่อที่จะไปเป็นกำลังซื้อเพื่อที่จะไปเป็นอำนาจในการทยอยซื้อสินทรัพย์นู่นนี่นั่นอ่ะสหรัฐก็จะทำได้น้อยลง เพราะฉะนั้นการที่จีนนะครับก็ซื้อทองคำสูงสุดในรอบ4ปีแล้วเราก็ดูข้อมูลกันมาเราก็เห็นว่าจริงๆแล้วไม่ใช่แค่จีนหรอกจริงๆหลายประเทศเนี่ยก็พยายามที่จะลดการพึ่งพาดอลลาร์นึกออกไหมพยายามจะดีลกันเองโดยที่ไม่ผ่านดอลลาร์เนี่ยมากขึ้นอยู่แล้วล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยระยะยาวไม่ดีกับสหรัฐอยู่แล้วเพราะไปโจมตีที่จุดแข็งเขานึกออกไหมในขณะเดียวกันในรอบที่ผ่านมาจริงๆเลยในปี65ตั้งแต่เกิดโควิดเนี่ย เราอยู่ในสถานการณ์ที่เงินเฟ้อสูงเพราะว่าราคาพลังงานปรับตัวเพิ่มขึ้นเยอะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับจีนจีนทำได้ดีเลยนะครับ จริงๆ นอกจากต้องบอกอย่างนี้ก่อน ตอนนี้จีนก็ไปทยอยเซ็นสัญญาซื้อก๊าซธรรมชาติเหลวเนี่ยนะครับ จนกระทั่งเนี่ยเขาครอบครองมากที่สุดของโลกนะ โดยสัญญาเนี่ยนะอันนี้ฟังแล้วก็ตกใจนะว่าเขาซื้อสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกและครอบครองนะครับ ปี 65 เนี่ยเขาส่งออกนะ เฉพาะที่ส่งออกไม่ได้ใช้ภายในประเทศเนี่ยส่งออกเนี่ยนะครับ ประมาณ 5.5 ล้านตัน หรือคิดเป็น 6%ของปริมาณของตลาดโลก นั่นหมายความว่าโอเค คือในช่วงที่เศรษฐกิจแย่แล้วทุกประเทศเนี่ยจากที่เคย กำไรหรือเกินดุลการค้าส่งออกอะ่ะแล้วก็นำเข้าน้อยกว่าเนี่ย มันกลายเป็นว่าอย่างประเทศไทยเนี่ยชัดเจน พอเราเจอช่วงที่น้ำมันแพงปุ๊บเนี่ยเรากลายเป็นขาดดุลการค้าไปเลยนะ เพราะงั้นตอนนี้จีนเนี่ยแก้ปัญหาเรื่องวิกฤตพลังงาน ถ้าเกิดว่าราคาพลังงานปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยเขาจะไม่ต้องไปขาดดุลการค้านึกออกไหม เพราะว่าแล้วไม่ใช่แค่ว่าเขาครอบครองแก๊สธรรมชาติเหลวเป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะ ตอนนี้ความสามารถในการกลั่นหรือว่าการผลิตน้ำมันต่อวันของจีนเนี่ยก็แซงหน้าสหรัฐไปแล้วนะเป็น 18.4 ล้านบาร์เรลต่อวันนะเข้าใจว่าสหรัฐได้มันสัก 17 จุดกว่า ต่อวันนะครับ กลายเป็นว่าจีนเนี่ยก็พยายามที่จะแก้ปัญหาเรื่องพลังงานจริงจังอ่ะเพื่อไม่ให้มีปัญหาตรงนี้นะครับอ่ะ พอฟังอย่างนี้แล้วเหมือนกับเฮ้ยอย่างนี้โอ้คุณแม่จีนก็ดูดีสิ นึกออกไหมพอฟังเลยเฮ้ยจีนก็ดูดีสิ ซึ่งเราก็จะพาไปดู template Global Flow สักนิดหนึ่งซึ่งเป็นการดูข้อมูลกองทุนETF นะครับผ่าน template Global Flow ตรงนี้นะ ของโลกนะครับ โดยที่ตรงกลางบนเนี่ยคือจีน แล้วก็จีนก็เริ่มลงมาละ คราวนี้เวลาเราเห็นอย่างเงี้ยเอ้ยจีนป้องกันเรื่องพลังงานแล้ว แล้วก็สะสมทองขายสหรัฐ แล้วก็โจมตีที่จุดแข็งสหรัฐเพื่อที่ตัวเองอ่ะจะได้ เงินของตัวเองจะได้มีค่ามากขึ้นนึกออกไหม ฟังแล้วก็เอ้ยดูจีนน่าจะดี แต่เราจะเห็นว่าสิ่งที่มันตอบเราจริงๆ ก็คือว่าแสดงว่าการแข่งขันน่ะ ทางการค้ากันระหว่างประเทศมันจะยังรุนแรงขึ้นจริง สิ่งที่เราเห็นขึ้นกับจีนแล้วก็สหรัฐเนี่ยมันรุนแรงขึ้นนะ เพราะตอนนี้มันก็จะมีข่าวออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับว่าการใช้สินค้าจีนนั้นนะเป็นภัยต่อความมั่นคง เรื่องอุปกรณ์ หรือว่าบริษัทของสหรัฐหลาย ๆ แห่งก็ถอนตัวจากจีนนู่นนี่นั่นอะไรมันก็เป็นการ discredit ความน่าเชื่อถือของจีนลงอ่ะ เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ครับที่ระยะสั้นเนี่ย จีนจะไม่ได้รับผลกระทบจากการแข่งขันทางการค้าที่รุนแรงขึ้นเลย เพื่อแย่ง Market Share พอเมื่อ demand ลดลงใช่ป่ะ supply มันมีเท่าเดิมอ่ะสิ่งที่ต้องทำก็คือเราต้องโจมตีให้ supply มันเหลือน้อยลงอ่ะก็ discredit ก็ได้ทำอะไรก็ได้ให้ supply มันน้อยลง อันเนี้ยมันคือเรื่องจริงไอ้ที่แต่ก่อนโลกมันจะเป็นแบบโลกาภิวัตน์อ่ะมันคือเชื่อมโยงกันเป็นหนึ่งเดียวกันอะไรเงี้ยนะครับ มันก็ค่อนข้างจะน้อยลง มันก็พอเราค้าขายกันไปมาเราก็เริ่มกังวลนะครับว่า มันเริ่มมีความ ชาตินิยมมันเริ่มปกป้องผลประโยชน์ตัวเองมากขึ้น อันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นซึ่งจริงๆแล้วพวกนี้เป็นแค่สภาวะหนึ่งนะไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวอะไรเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้น แต่ว่าเพียงแค่ว่าเราก็จะต้องใช้เวลาในการผ่านช่วงนี้ไปผมเคยพูดบ่อยมากว่าเวลาช่วงเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยต้องให้ supply มันลดลงถึงจะดีเรียนตามตรงหมายความว่าถ้ามีบริษัททยอยเสียหายไปปิดตัวปิดกิจการไปอะไรเงี้ยจริงๆกับดีต่อวิกฤตเพราะว่าเมื่อ supply ลดลงมาให้เหมาะสมกับ demand เมื่อไหร่อ่ะเศรษฐกิจมันก็จะฟื้นตัวเร็วแต่ถ้าเกิดเราใช้แก้ปัญหาแบบ soft landing คือพยายามจะพยุงไม่ให้ supply มันหายไปในขณะที่ demand ลดลงเงี้ย มันก็จะกลายเป็นว่า เรื้อรังอ่ะ นะครับเพราะงั้นสิ่งที่เราน่าจะเผชิญก็คือว่าความผันผวนใน ลักษณะของ sideway down กับประเทศขนาดใหญ่ จีนสหรัฐยุโรปอินเดียอะไรก็แล้วแต่เลยที่เป็นเศรษฐกิจขนาดใหญ่มี market share ของการค้าโลกค่อนข้างเยอะ เนี่ยนะครับด้วยตาม GDP เนี่ยสหรัฐจีนญี่ปุ่นเยอรมนี สหราชอาณาจักรอินเดียไหมฝรั่งเศสอิตาลีบราซิลอะไรเงี้ยประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่ย่อมได้รับผลกระทบเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าประเทศอย่างตลาดเกิดใหม่ที่เป็นขนาดเล็กไทยเวียดนามฟิลิปปินส์อินโดหรืออะไรพวกเนี้ย ถามว่ามีโอกาสไหมมีโอกาสก็คือขึ้นอยู่กับอย่างนี้ว่าเขาสามารถทดแทนประเทศที่ถูกกีดกันทางการค้าได้ไหมสมมติว่าเขาทดแทนจีนได้บางส่วนใช่ป่ะ เขาก็ได้รับประโยชน์ไปอย่างเช่นเวียดนามก็ได้รับผลประโยชน์บางอย่างจากการย้ายฐานผลิตจากจีนไปเวียดนาม อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีประเทศที่ได้รับประโยชน์ แต่ว่า ประเทศขนาดใหญ่โอกาสที่สุดท้ายแล้วเขาจะไม่เสียประโยชน์เลยได้ประโยชน์มากกว่าเสียประโยชน์อันนั้นน้อยงั้นประเทศขนาดใหญ่ยังไงก็กระทบแต่กลายเป็นว่าพวกตลาดเกิดใหม่ มีแนวโน้ม ไม่ดีไปเลยก็ไม่แย่ไปเลย <laughs> อารมณ์ประมาณนี้นะครับน่าจะเป็นสิ่งนั้นเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่เตือนกันในขณะเดียวกันนะครับก็ อันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่เราคุยกันมาก็ขออนุญาต tie-in สักนิดนึงเพราะงั้นด้วยเหตุผลเนี่ยผมก็ย้ำเรื่องเดิมแหละว่าจริงๆแล้วการที่ เราก็ต้องเตรียมรับมือนะครับอันนี้พาไปดู template Go 4ก็คือทิศทางราคาทองคำเป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องป้องกันไว้บ้างสำรองไว้บ้างนะครับโดยที่เราไม่ได้ซื้อทองคำเพราะว่าเราต้องการจะเก็งกำไรเขาเป็นหลักหรอกประมาณสัก 5% ของพอร์ตถึง 10% ของพอร์ตเรามีไว้เพื่อป้องกันความเสี่ยงเราไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นเวลาเราได้กำไรจากส่วนอื่นเราก็แบ่งกำไรนะครับ มาทยอยซื้อทองคำบ้าง อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่า safe ปลอดภัย ซึ่งตอนนี้ทิศทางราคาทองคำในตลาดโลกในย่ออยู่อย่างที่บอกเป็นจังหวะดีที่ย่อแล้วแบบว่าย่อรอบนี้แล้วเราน่าจะต้องซื้อนะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะดีในขณะเดียวกันอย่างที่บอกครับขออนุญาต tie-in สำหรับใครที่ต้องการซื้อทองคำในรูปแบบ ออนไลน์นะครับซื้อขายได้24ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ราคาซื้อขายเนี่ย ถูกกว่าสมาคมเพราะว่าส่วนต่างเนี่ยห่างกันแค่19บาทไม่ได้ห่างกัน100บาท นะเหมือนกับสมาคมนะครับแล้วก็มีคำสั่งอัตโนมัติอะซื้อขั้นต่ำที่ 0.01 บาททองคำนะครับก็สนใจก็สมัครนะเนี่ยลองพิมพ์ eFinGo แล้วก็สะสมครบถึงแล้วก็ไปแลกทองคำแท่งได้ที่ห้างทองโซเซ็งเฮงนะเยาวราชนะครับก็ทำได้ นะอ่ะ คราวนี้ก็กลับมาเรื่องSET Index ก็กลับมาเรื่อง SET Index สักนิดนึง สำหรับ SET Index ในสถานการณ์ปัจจุบันคือเนื่องจากวันศุกร์เราคุยกันเนี่ยมันมีสัญญาณว่าอาจจะพักฐานจบแหละ แต่ว่าเราก็เห็นว่าข้อมูลการ long Index Future เนี่ยยังน้อยไปหน่อย นะครับขออนุญาตลบสักนิดนึง ข้อมูล long Index Future เนี่ยยังน้อยไปหน่อย แต่ว่าก็อยู่ในสถานการณ์ที่ ยังก้ำกึ่งอยู่ยังลุ้นได้อยู่นะครับ อย่างที่เราคุยกัน แต่ว่ากราฟยังไม่ได้แบบว่า ปรับตัวแบบชัดเจนนะแต่กลายเป็นว่า fund flow รอบเนี้ยกลายเป็นว่ากองทุนภายในประเทศซื้อนะแล้วก็ต่างชาติทยอยขาย นะครับก็ต้องจับตาใกล้ใกล้ชิดอะ <laughs> เพราะตอนแรกเขาลงไปที่แนวรับ1651ใช่ป่ะต่ำกว่า1651แล้วก็เอาอยู่แล้วก็ยัง rebound อยู่อ่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่เรา จะประเมินอยู่ว่าเขาจะพักฐานจบไหมแต่ถ้าต่างชาติยังขายหุ้นอยู่อย่างที่บอกนะถ้าต่างชาติเนี่ยยังขายหุ้นสุทธิอยู่เสร็จแล้ว long index future เพิ่มขึ้นอ่ะเรายังรู้สึกดีว่าไอการพักฐานรอบนี้แล้วกลับมาขึ้นอีกทีน่าจะแข็งแรงน่าจะขึ้นได้นานหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าต่างชาติเกิด สมมตินะต่างชาติเกิดซื้อหุ้นแต่ว่า short index future แล้วแม้ถึงว่าเซ็ตขึ้นไอ้รอบเนี้ยความหมายนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เป็นการขึ้นที่อันตรายแต่ถ้าต่างชาติขายหุ้นแล้ว short index future เรื่อยๆเนี่ย อันเนี้ยก็อันตรายกว่า <laughs> แสดงว่าหรือมันอาจจะไม่ใช่พักฐานนะนึกออกไหมนะครับเพราะงั้นก็ฝากติดตามนะครับ อย่างน้อยเนี่ยผมคิดว่าเราการที่เราดูหรือข้อมูลวิเคราะห์อย่างน้อยวันละครั้งตอนตลาดปิดเนี่ยมันก็มีส่วนสำคัญนะในการที่ทำให้เรา เข้าใจคืองี้ในเกณฑ์การตัดสินใจใดๆก็แล้วแต่เราจำเป็นต้องดู Data วันต่อวันน่ะเพราะว่าเวลา Data เปลี่ยนบางครั้งการตัดสินใจเราก็เปลี่ยนเพราะว่าเรามีตรรกะมีรูปแบบการคิดของเราจาก Data อยู่พอสมควรนะครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวยังไงว่าเราเจอกันใหม่วันศุกร์นะครับ สวัสดีครับ